สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 27 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้เข้าเป็น รอบ VIP นะครับผมนะ VIP 38 นะ เมื่อวานนี้ให้ 3 นะ ในส่วนของฮานอยเลขวิน นี่ไม่มาเลยนะ ออกแต่เลขเบิ้ลไม่เข้าเลยทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับผม หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว3นอยวันนี้ เด่นนะครับก็จะเป็นเลข1ก็จะมี18 17 13 19 10 16 15แล้วก็14ไม่มีแต่12กับ11 17 13 16 19รอบที่เนี่ยนะครับก็จะเป็น พิเศษแล้วก็ปกติ ก็ขอให้มี1มาครับผมนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น เลขวินนะครับผมเลขวินเมื่อวานนี้ไม่มาเลย วันนี้ขอแก้มือใหม่ เฉพาะกิจนะครับก็จะมี 1 2 4 6 7 8 9 1 2 4 6 7 8 9 ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษนะครับก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 ต่อไปก็จะเป็นปกติ ปกตินะครับก็จะมี 1 2 3 4 5 7 9 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 7 9 ต่อไปก็จะเป็น VIP ก็จะมี 1 2 3 1 1 3 2 ไม่มี 0 นะ 1 0 3 6 6 5 7 4 1 0 3 6 5 7 8 นะ 8 1 0 3 6 5 7 8 โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ <coughs> ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ